กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับ อีกเช่นเคยนะครับใน อี พี ที่หกสิบสามนะครับ อ่าวันนี้มีพระสวยๆนะครับ ยี่สิบสี่ รายการนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสี่ รายการนะครับ รายการละ สองร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะ อ่าช่องทางการติดต่อเลยนะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สแกนนี่เลยนะครับ คิว อาร์ Code นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เค อี เอ็น สองสี่สองห้าสามห้า นะครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไลน์ผมชื่อเคนนะครับ อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ พี่แกะได้นะพี่นะ นี่นะครับ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้มาเลยนะครับ บ้านๆเลยนะครับ พี่นะ น้องเอามาแบ่งให้แก้วนะครับ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สองครับพี่ รายการที่สองนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างตะไบนะครับ รายการที่สองนะครับ ไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะ นะครับ รายการที่สอง ต่อไปครับ รายการที่สามนะครับ เหมือนเป็นพระสังกัจจายนะครับ เหมือนจะเป็นพระสังกัจจายนะครับ นี่นะครับ เป็นพระหล่อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ อ่า ด้านล่างนะครับ ตะไบหยาบๆแบบนี้นะครับ รายการที่สามนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จนะครับ แต่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ ต่อไปครับ รายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะ นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ด้านหลังเขียนว่าพระครูวิสัยโส พลนะครับ ทิมนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ต่อไปครับ รายการที่หกครับ ต่อไปครับ รายการที่หกเป็นพระสมเด็จนะครับ เหมือนจะแปะทองมานะพี่นะ ไม่รู้เกจิท่านไหนสร้างไว้นะครับ นี่นะครับ แปะทองหน้าหลังนะครับ มียันนะครับ นี่นะครับ ครับผมต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับเนื้อกระไหลทองสวยๆเต็มๆเลยนะครับพี่ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเขียนว่าที่ระลึก อะไรหล่อรูปเหมือนหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรีรุ่นสองนะครับสองห้าสี่หกนะครับ นะครับนี่นะครับ รายการที่เจ็ดนะ ต่อไปครับ รายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับเป็นพระดินนะครับทรงไก่นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่นะครับ โอ้ด้านหลังปิดด้วยนะครับ นี่นะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับน่าจะเป็นพระโบราณนะครับอันนี้นะครับ เป็นพระโบราณหรือเปล่านะครับ ครับเป็นเศียรนะครับเป็นเศียร นี่นะครับเอาไว้ตั้งหน้ารถบูชาได้นะครับ รายการที่เก้านะ ต่อไปครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับเป็นนี่นะครับเป็น พระหล่อตะกั่วนะครับ เป็นพระหล่อตะกั่วนะครับ เก่าๆนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระพิมพ์นางพญานะครับ นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับสวยดีนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดเอ้ยสิบสี่ครับรายการที่สิบสี่นะ อ่าเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ หลวงพ่ออุตตมะนะครับ นี่นะครับ ปีสามหนึ่งนะครับกาญจนบุรีนะครับ อ่าไปต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้านะครับเป็นพระปางห้ามญาตินะครับ นี่นะครับเก่าๆนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ นี่นะครับเขียนว่าราชบุรีนะครับ อะไรอำเภอบ้านโป่งนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญบ้านโป่งนะราชบุรีนะครับ นี่นะครับ อ่ะต่อไปครับ รายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นพระเหรียญนะครับ นะครับวงเล็บใหญ่ส้มนะครับ หลวงพ่อสวัยใช่ไหมครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ วัดปีดารามนะครับใหญ่ส้มนะครับนครปฐมนะครับ นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นตาโล่นะครับอ่า ต่อไปกันเลยนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นอุโบสถนะครับ วัดอะไรไม่รู้นะพี่นะ นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อโตกระไหลทองนะครับ ด้านหลังเป็น พระเจ้าเสือนะครับสามร้อยปีนะครับ วัดโพนะครับประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำนะ ต่อไปครับ รายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับเป็นสามหลวงพ่อนะครับนี่นะครับ มีหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อห้อยเหรอ ครับอ่านผิดขออภัยนะครับ นี่นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ นี่นะแดงๆนะครับสวยๆนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อต้อนะครับปีสามแปดนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะ นี่นะครับที่ระลึกในงานสร้างกุฏนะครับ ครับอ่างทองนะครับ เป็นเหรียญทางอ่างทองนะต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับส่วนใหญ่พระผมจะเป็นนางพญาเยอะนะครับเพราะว่าผมอยู่พิษโลก ผมก็ซื้อนะครับจากพี่ๆน้องๆมานะครับพี่นะ นะครับอาจจะเป็นพระนางพญาเนื้อดินอะไรเงี้ยเยอะๆหน่อย นะครับพี่นะ นี่นะครับด้านหลังเขียนว่านางพญาสยามนะครับ นะครับ ต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระพระแก้วหรือเปล่านะพี่นะเป็นรูปหล่อพระแก้วหรือเปล่านะครับ ก้นตะไบหยาบๆเลยนะพี่นะ น่าจะมีอายุแน่นอนนะครับ ต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบสามนะครับ เป็นนางพญาองค์ใหญ่ๆหน่อยนะพี่นะ นะครับ นะครับ เป็นพระนางพญานะครับ นี่นะครับ อกนูนนะครับน่าจะเป็นอกนูนนะ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับทรงใบมะยมนะครับ นะครับผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ กรมชลประทานนะครับปีห้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับอ่ะหมดไปแล้วครับทั้งหมดยี่สิบสี่รายการนะครับพี่นะรายการละสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่เลยนะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับสแกนได้เลยนะครับหรือถ้าสแกนไม่เจอนี่เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เค เอ็น สองสี่สองห้าสามห้า หรือพี่ท่านใดไม่มี ไลน์ นะครับโทรหาเบอร์ผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ โทรหาผมได้ตลอดนะพี่นะ ถ้าพี่ชอบองค์ไหนนะครับแคปนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาที่นี่นะครับ อ่านะครับผมอันนี้ก็ อี พี ที่หกสิบสามนะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ